ในขณะที่นี่เลยนะไปอีกฝั่งหนึ่งนะพี่บุญยอด ฝั่งยุบสภานะ
ฮะ
คือพรรคประชาชนเนี่ยวันนี้เขาไปตั้งหลักที่สภาใช่ไหม พรรคเพื่อไทยก็ตั้งหลักที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
นะครับ ก็ ประเด็นหลักก็คือการออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาและจริงจังนะครับว่าได้มีการยื่นทูลเกล้าขอให้มีการยุบสภาไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเรื่องนี้นะคือจริงๆเช้ามาเนี่ยโฆษกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณดนุพรก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการสื่อบางช่องไปแล้วว่ามีการยื่นไปแล้วแต่ว่าเราจะให้ฟังจากเสียงของคุณภูมิธรรมเวชยชัยเลยนะครับว่า ได้ยื่นทูลเกล้ายุบสภาไปหรือยังนะครับสรุปว่ายื่นแล้วเหตุผลของเขาคืออะไรนะครับไปฟังกันครับ
ขณะนี้สถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าระบบประชาธิปไตยมันก็ บิดเบี้ยวนะครับมันไม่เป็นทำนองที่ควรจะทำการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนนะครับที่ตัดสินใจว่าตกลงกันว่าจะยก ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยได้ยินประกาศว่า ทางพรรค ประชาชนไม่ โหวตให้แต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาลซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็แบ่งยังไงมันก็เป็น3กลุ่มอยู่เดิม แล้วพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เราเป็นพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับพรรคภูมิใจไทยทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ส่วน พรรค ประชาชน ก็มีสองหมวกอยู่ในตัวเองคือเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน ไอ้บรรยากาศทางการเมืองที่เป็นอยู่แล้วก็มีการดึงซื้อสสหรือดึงสสต่างๆซึ่งมันก็สับสนอลหม่านนะครับในสถานการณ์ที่เราดูอยู่ขณะนี้กับ ความเศรษฐกิจต่างๆที่มันมีปัญหานะครับแล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ ถ้าไม่สามารถดึงความเชื่อมั่นกลับเข้ามาสู่ประเทศได้ มันก็ยิ่งทำให้ปัญหาเศรษฐกิจมันยิ่งถูกกระทบและถูกรุมเร้าปัญหาทั้งหมดแบบนี้อย่างที่ได้คุยกันฝ่ายกฎหมายก็คิดว่ามันควรจะคืนอำนาจให้ประชาชนไป ตัดสินใจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระราชอำนาจนะครับเพราะนั้น ก็ ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตัดสินใจได้เพราะอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัยกับสถานการณ์ต่างๆผมเองในฐานะที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้รวบรวมความคิดเห็นต่างๆนี้อยู่ชัดเจนแล้วก็คิดว่าก็ควรจะต้องมีการกราบบังคมทูลถวายสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทราบและคิดว่ามันจะได้แก้ไขปัญหานี้ผมก็ตัดสินใจนะครับที่จะยื่นทูลเกล้านะครับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ต้องรอเป็นกระบวนการตามประชาธิปไตยตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องรอนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปพิจารณานะครับ
เป็นไงพี่บุญยอดฟังเหตุผลแล้วมันเป็นเหตุเป็นผลไหม
อันที่หนึ่งนะทำไมท่านภูมิธรรมไม่บอกเราตั้งแต่เมื่อวาน
เออ
ถ้าหากว่าท่านทำแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า
ทำไมท่านต้อง อึกอักยึกยัก
อ่า
รอนอนหลับฝันดีไหมเมื่อคืนนี้ จนกระทั่งมาถึงเช้าจึงจะไปทำเนียบแล้วมาบอกทางประชาชนทั้งประเทศว่าผมได้ยื่นทูลเกล้าแล้ว ทำไมท่านไม่บอกก่อนหน้านี้ครับอันนี้ผมถามนะ
ก็ท่านบอกไปแล้วว่าคุณบุญยอดลืมหรือเปล่า
อยู่ในกระบวนการ
ไม่ท่านบอกว่า ถ้าคุณจับมือกัน ถ้าเธอจับมือกันฉันจะยื่น
ถ้า
ฉันจะยุบ ขู่ไงเขาขู่เนี่ยขู่มันมีนัยยะในแง่ที่ว่าเผื่อให้พรรคประชาชนในลังเลว่าเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
จะกลับมาไหม
อะไรแบบนี้นะ
หันหัวกลับเลยไหม
คือเผื่ออีกนิดนึงอ่ะโอเคถ้าชัดเจนปุ๊บอย่างวันนี้พี่เท้งชัดเจนแล้วไงใช่ไหมแถลงข่าวตู้มเลย
ครับ ไม่แต่ยื่นเมื่อวานแล้วไงแต่คุณยื่นทูลเกล้าเมื่อวานแล้วนะเรื่องใหญ่ของประเทศชาติ
ก็ แหม
กำลังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้
เขา
ทำไมไม่พูดความจริงกับประชาชนล่ะ
จะพูดก็ต่อเมื่อ ได้ประโยชน์เสียประโยชน์ใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นเกมหมดอะนะครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็เลยอึมครึมกันเลยว่าตกลงจะเดินต่อยังไง
คือ เนี่ยยิ่งถ้าไปฟังเหตุผลนะไอ้เรื่องไม่บอกประชาชนบอกประชาชนอันนี้ที่พี่บุญยอดก็ประเด็นหนึ่งนะอันนี้สำคัญด้วยถึงบอกอย่างที่บอกว่า
นะ ครับ
มันไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องปกปิดใช่ไหมแต่ทุกอย่างมันเอามาใช้ประโยชน์ในทางเกมการเมืองอะ
ใช่ ครับ
แต่เหตุผลที่ยกขึ้นมาเนี่ย นะ อันนี้มันเหมือนกับการที่ มันก็ไม่พ้นตัวเองนะ คุณภูมิธรรมบอกเมื่อกี้เนี่ยที่เราเปิดให้ฟังเนี่ยนะ ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีปัญหาวันนี้ไม่สามารถดึงความเชื่อมั่นกลับเข้าสู่ประเทศได้ทำให้ปัญหาเศรษฐกิจถูกรุมเร้า และกระทบ
ก็2 ปีนี้เป็นใครบริหารประเทศอยู่ล่ะ <laughs> ฮะ
คือเอาถ้าตามหลักเนี่ยนะเศรษฐกิจประเทศมีปัญหาเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าทีมเศรษฐกิจรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีปัญญาไงเศรษฐกิจมันเลยมีปัญหามันเลยถูกกระทบมันเลยถูกรุมเร้า สิ่งที่รัฐบาลที่มีสปิริตนะที่ชอบอ้างประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องทำก็คือต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกว่าผมหมดปัญญาแล้วผมแก้เศรษฐกิจให้พี่น้องไม่ได้เลยไอ้เงินหมื่นที่จะแจกให้ผมก็แจกได้ไม่ครบนะไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ไอ้ครอบครัวละ
ครับ ใช่ ใช่ อ่า อ่า
20,000 รายได้ต้องถึง 20,000 ไม่ถึง 20,000 ผมจะโอนเงินเข้าไปเพิ่มเติมอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำเลย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ
นะ
ผมเปลี่ยนรัฐมนตรีพาณิชย์มา2คนการค้าการขายก็ยังไม่ดีแล้วราคาพืชผลก็ยังตกต่ำอยู่นะนี่ผมเพิ่งมาโอนเงินช่วยชาวนาไปได้ละพันเมื่อ
เมื่อวานนี้
ไม่ประมาณนี้เองนะหลังจากที่โดนด่ามานาน
<laughs> เมื่อวาน ครับ
นะคือจะไปอ้างเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นนะครับนี่แหละนะฮะ